คอยเด้อ ไปนั่งคอยเด้อ
โอ้ยเก่งจังเลยไม่รอแอบ เอาขนมให้ปะ
นั่งคอยนะเดี๋ยวเอาขนมให้นะ รอก่อนนะ
ไม่ใช่ เอาชิ้นเดียวนะ ชิ้นเดียวนะ
แซ่บบ่ มา
หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วพอแล้วลูก กินวันละแท่งก็พอแล้วครับ กินเยอะไม่ได้ กินเยอะไม่ได้พอแล้ว หาใหญ่เลย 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 พ่อกินข้าวน้ำแน่ พ่อกินน้ำแน่พ่อ พ่อให้หลานกินน้ำแน่พ่อ พ่อครับกินน้ำแน่ครับ <laughs> กินน้ำแน่ยังไม่กินน้ำแน่ แม่ต้องฝึกไม่ได้ฝึกภาคหนูแล้วอุ้ย no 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 ไม่ได้นะไม่ได้นะ จะกัดเราไม่ได้นะ ไม่ได้นะพอแล้วนะบอกแล้วไงว่าให้วันละอันพอ
อันนี้อ่ะ
ทำไมพูดไม่รู้เรื่องอย่างนี้อ่ะ
นี่ทางนี้
เอาเนี่ยพ่อเป็น เนี่ยใครจะว่าคุณพ่อเด้อ อย่ามาว่าแม่เด้อ เดี๋ยวคุณพ่อโดนแฟนขับบนเด้อลูก แฟนขับบักหลานี่ หลาน้อยนี่ นู่นน่ะ กินแต่หนมหนมหมอ กินแต่หนมหนมหมอ แซ่บไหมอร่อยไหมลูกอร่อยไหม บอกแล้วเอาอีกนะเห็นไหม พอแล้วลูกพอ no
คอยอย่างนั้นแหละคอย
พอนะ พอนะ โอเคนะ ดูสิน่ารักขนาดนี้ ใครจะใจร้ายได้ลงดูสิ อ้อนกินนม
คอยด้วยนะ
เก่งจังเลยลูก กินน้ำเนี่ยพ่อ
เขาเก่งเขาต้องนั่งหลัง
ขออีกนะพ่อ ขออีกนะพ่อ เอาเบิร์ดห่อนั่นนะพ่อ ได้ไหม ฮะเอาเบิร์ดห่อก็ได้ เอาหมดห่อไม่ได้ลูก no ไม่กัดแม่ อ่ะนั่งรอนั่งลง
คอยไปนั่งคอยได้ นั่งคอยได้ แล้วลงนั่ง
อ้วนไปไหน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 ไม่ต้องไปหลังบ้านลูก รออยู่แล้วเหรอ เอิ้นพ่อสิพ่อ พ่อ พ่อหลายกินน้ำเนี่ยพ่อ
เอามา คอยเลย ไปเข้าบ้านลูกอันนี้ นี่นี่อยู่นี่ ไป
จับมือจับมือจับมือเรียกสิพ่อก็ได้
นี่นี่ นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลง นั่ง นี่เด้อนั่งลง นั่งก่อนนั่งคอยคอย คอย
ว่าแปลว่าอย่างว่ากูคือบ่หูจักว่า อ้าว
กินเบาๆ
ยังไม่คอยเลย
นั่งลง
ให้แล้ว
นั่งนะ
อีหยังวะ อ้วนเอ้ย เอาตังค์ไหนซื้อหนมให้อ้วนกินวะ อ้วนกินเก่งขนาดนี้ เยอะเยอะเยอะ อ้วน อ้วนจะขโมยกินโอเลี้ยงไม่ได้ <laughs> กินโอเลี้ยงไม่ได้นะลูกอ้วน ฮะ อยากดีดแล้วลูก เอ้ยอยากซิมเบิง มันเป็นยังไงมันแซ่บหรือว่าแซ่บ กินไม่ได้นะลูกเอาเก็บไป เก็บเร็ว เออเลย กินไม่ได้ ฮะ กินไม่ได้เว้ยกินโอเลี้ยงเหรอหืม แทะแล้วแทะแล้วแทะแล้วจะกินยังไง ซิมเบิงแน่ ขอซิมเบิงแน่เหรอ เออเอา แม่จะเก็บหรือแม่จะปล่อยเขาแท้ดีเนี่ย มาลูกมา นี่มันเป็นของผู้ใหญ่เด็กกินไม่ได้มา มันเป็นของผู้ใหญ่ลูก เด็กกินไม่ได้ครับ คืนแม่มา แทะไม่ได้หรอกเราฟันหลุด นะ มา โอ้ยสุด คนดื้อเนี่ย ซิมเบิ่งแน่ขอซิมเบิ่งแน่ แม่ขอลาซิมเบิ่งแน่ ลาซิมบ่ได้หรอกลูกว่ะ พอแล้วไม่เอาพอไปหาพ่อไป ไม่ใช่ของเด็ก ไม่ใช่ของเด็กลูกไม่ใช่ของเด็กไป ไม่ใช่ของเด็ก ไม่เอาพอแล้วพอแล้ว มาซิมเบิ่งแน่ ไม่ชิมไม่ชิมชิมไม่ได้ ชิมไม่ได้มันจะดีด ไปหาพ่อไป พ่อจ๋าเรียกสิ พ่อจ๋าเรียกสิ เรียกสิ ไปหาพ่อมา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  บ๊ายบาย No กัดขาคนกันนะกัดขาคนกันนะกัดขาคนกันนะ เอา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 นี่แน่หนีเลย นะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว กัดขาแม่ก็น่า กัดขาแม่ก็นะกัดขาแม่ก็นะกัดขาแม่ก็นะ ไม่เอาไม่เอา วัน แม่ยังกินข้าวไม่อิ่มเลยนะวัน ฮะ เที่ยงยังเที่ยงยังโอ๊ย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  ขาฉันโอ๊ย กัดแม่ให้ยัง โนไม่เอาลูก ดูดูดู พอเราเสียงดังเขาก็จะโวยวาย ไปกินข้าวไปลูกไปเที่ยงยัง ให้พ่อเทข้าวให้ไป อยากชิมโอเลี้ยง บักหลาอยากกินโอเลี้ยงบ่อยากกินข้าว No กัดเลย กัดเลยกัดโซฟากัดเลย จะได้ซื้อใหม่ เฮ้ยพี่เกอร์มา
อะไรแม่
พี่เกอร์มา พี่เกอร์มาจ้าเอ๋ เอาลงมาเถอะลูกแม่จะเบอร์หน้าให้
หิวข้าวเฉย
ลงมากินข้าวแม่ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แม่ไม่ให้เห็นหน้าหรอกแม่เห็นแต่เขา
โอ้ย ไหนเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่หรอกอยู่หลังบ้านหรอก เอายกขึ้นไปข้างบนเลยไอ้ขวดโอเลี้ยงอ่ะน้องแทะ ว้านกางเกงพี่จะขาดมามาหาแม่มามามา มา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 ออกไปหาพ่อปะ วิ่งตามตูดต้อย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 
อะไรของมันวะ
ไปพี่มินข้าวไป หนักพ่อซื้อรถให้เห็นไหมเนี่ย ว่าได้รถใหม่แล้วนะทุกคน นี่รถประจำตำแหน่งอ้วนนะครับ อ้วนเอาขับ อ่ะขับไป นี่ซื้อรถสปอร์ตให้ตั้งหนึ่งคัน เอาไปเลย อุ้ยลูกกระจกมัน เอามาขับรถเร็ว
นี่ช้าง ทำเยอะ
ไอ้หนูมีน้องน้อย วันนี้เงียบๆวันนี้ไม่พูด วันนี้ไม่เถียง ชะเอ๋บ๊ายบาย บ๊ายบาย